ก็พาเพื่อนๆมาดู ชุดรับงาน ของเราอีกแล้วครับผม สำหรับ หลายๆท่านที่ รับงานอยู่เนาะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะใช้ mix เป็น power mix แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นสัญญาณเข้า จากคอมพิวเตอร์ครับแล้วก็ไมค์ใช้2ตัว เป็น แยก ซ้ายขวาอิสระ ครับ power mix ตัวนี้ก็เป็นของ Microtech นะครับเป็นของยี่ห้อ Microtech ราคา จับต้องได้ครับไม่ถึงหมื่นครับสำหรับหลายๆคนที่มองหาอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างกัน ส่วนเครื่องปรุงเหมือนเดิมครับเป็นอนาล็อกครับผมก็เป็นคอร์ส2ทางครับ EQ แล้วก็ไมค์ Microtech ครับผม ราคา ไม่ถึง 4,000 ครับรุ่นนี้ ครับเสียงใช้ได้ครับเสียงหนาใช้ได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น power เสียงกลางครับผม ตัวนี้ผมจะใช้ ขับเป็น center ช่วยเหมือนกันนะครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ครับเป็น center ครับผม แยกซ้ายขวา ส่วน power ตัวขับเบสครับเราใช้ คุณลุงสิงห์ ดันนะครับคุณดันนะครับนี่ครับ ก็เขียนว่าเซกิว่าครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยอาจารย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น NTS ครับ ตัวนี้ใช้มอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์เล็ก อุปกรณ์มีไม่เยอะครับก็มีนี่ครับชุดปลั๊กไฟ ครับผมตอนนี้ก็ ประดิษฐ์นะครับไทยประดิษฐ์แล้วก็ชุดหม้อดึงไฟอยู่ข้างล่างครับ อันนี้ก็ มาดูด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นแค่คอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์2ตัว แล้วก็จอมอนิเตอร์ครับ นี่ครับงานใหญ่ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะครับผม ใช้ตามที่พวกเราถนัดนะครับใช้อุปกรณ์ครับ ใช้ตามที่เราเข้าใจแล้วก็ อยู่กับ เครื่องมือได้คล่องตัวเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ชุด มอนิเตอร์แล้วก็เป็น ชุด aux นะครับ main out นะครับซ้ายขวา เนี่ยครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมีงานกินเลี้ยง ขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ แค่นี้ครับมารับงานใหญ่ นี่ครับ ชุดอนาล็อก ก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ ถ้า ถนัดใช้อุปกรณ์แบบไหนก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วนผมก็ ยังชื่นชอบ แนวอนาล็อกอยู่นะครับ ประเภทหมุนประเภทควงครับผม ก็เรียนรู้กันไปแล้วก็ใช้อย่างได้อย่างอิสระอย่างถูกต้องกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ นะครับ อันนี้เอาให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมีงานสังสรรค์กันกับชุด เล็กนะครับ รับงานครับผม ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ กับบีสบายไอ้วสันต์วันนี้ก็ นำชุดรับงานมาให้ดูครับผม นี่ครับง่ายๆครับกับเพื่อนๆที่รับงานอยู่ไม่ต้องมองหาของแพงมาก เอาส่วนที่ไหนมีก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนเนาะ นะครับ ศึกษาไปเรียนรู้ไปนะครับ ค่อยๆเพิ่มเติมไป นี่ครับกับ ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็ก นะครับ ชุด 4x4 นะครับ ใช้ EQ Cross นะครับ ตัวนี้ก็ Microtech เป็นไมลอยครับผม แล้วก็มี power แหลม ขับเบสเนี่ยครับขับเบส มอนิเตอร์ครับชุดใหม่ครับ ลากันไปได้เซตนี้นะครับ หลายๆคนที่ ยังหาโอกาสกับอุปกรณ์ใหม่ๆ ถ้ายังไม่เจอก็ใช้ อย่างที่เรามีไปก่อนเนาะ ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วคล่องตัวกับอุปกรณ์ที่เราถนัดไปก่อนครับผม แล้วก็งานเราก็จะราบรื่นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับดีสบายไอวสันต์ชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม